เราเจอหนอนแตกแบบเนี้ย
ไอบีได้
ริวได้แล้ว อาร์ เจ ซี สัตว์
กดกดตามคนเลยกดตามมาทุกคนเลย
หันจอไปทางด้านซ้ายนะหันจอไปทางด้านซ้ายนะ
เตี่ย อ่า
พร้อมมากดป้าย
ทางออกอยู่ด้านซ้ายด้วยหันทางเดียวนะ
User joined your channel.
จอใครได้คุณไปจอจอเลยจอเลย ไวดีกว่า
ไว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  แฟน
กดแล้วนี่
ไปส่งเหรอไปส่งเหรอ
ส่งเฮียอะไรไปรับมันโทรมาตั้งแต่สี่ทุ่มเนี่ย
มันมีครูแกนไม่มีครูแกนนี่ปุ้ม
ดูดูอาชีพให้หน่อยดิอาชีพอะไรบ้าง
รอบแปดรอบแปดมีครูแกน อันนี้น่าจะปกติมั้ง
อาจจะไปลงให้รอแปด เพราะผมเห็นครูไอ้เฮียไอ้นั่นอ่ะไอ้ก๊อฟอ่ะครูไอ้ก๊อฟชื่อครูไอ้ก๊อฟ
เล่นปกติเล่นปกติ แอโรชาวหนักๆนะโอม
ครับครับ
ยิงบนแลนอย่าตกแลนนะ
เราเจอทีมอะไรวะ
เจอนอต
อ๋อ บี ทู เหรอเจอ บี ทู เหร
นอนนออะไรเหรอ
มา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 ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ระวังมันมุดนะระวังมุดนะ
ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลยตั้งรอนี้เลยตั้งรอเลย อย่าชิดต้นไม้นะชิดต้นไม้โดนนะ รอรอรอไฟพิล่าหลังไว้นะไฟพิล่าตรงสะพานไว้ มาขยับมาขยับลงล่างมาขยับลงล่างมา คุมหน่อย กัดหน้าไปหน่อยกัดหน้าไปหน่อยพอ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  อย่าให้เลยสะพาน ฝาฝากัดคุมหน่อยฝากัดคุมหน่อย กูจะแลนครึ่งใบนะกูแลนครึ่งใบนะ เหยียบบนแลนไว้นะ โอเคไม่ต้องกลัวตายนะค้ำหน้าได้นะ
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ไม่ใช่หน้าที่เราล้อก่อน ให้มันเดินให้มันเดิน กัดหลังหน่อยกัดหลังหน่อยระวังหลังด้วยกัดหน้ากัดหลังด้วย ระวังหัวสะพานนะ มันไม่เดินเราไม่เดินนะ
ก็ไม่มาว่ะ
ใจร้อนเสียเปรียบนะ
มันจะหมดนะ
โอเคโอเคไม่เป็นไร
เห็นแล้วน็อตอยู่ฝั่งตรงตรงข้ามพี่ ตรงกลาง
ตรงข้าม
เอ
กลางเราเหรอ
ใช่ใช่เห็นแล้วฝั่งตรงข้าม เห็นเจมมันถ่ายนะ
อืมอยู่กันยืนครบปะ
ครบพี่ครบ
ปล่อย
ขึ้นบนแล้วพี่บนบนบน
มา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  ไม่เอาบันไดนะไม่เอาบันไดนะ
บันไดหรือสะพาน
สะพานนี่แหละ หมาป่ะหมายัง
ยังยังมันก็ยืนยืนจ่อเหมือนเราเนี่ยพี่
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
มึงเอาสนามแบบนี้มึงเอาเป็นแนวตรงดีกว่าไอสัตว์
เออ
อันอันใหญ่ๆอ่ะเจอกันไปเลย
นี่มัน
มันไม่ออกแค่มันไม่ออกแค่
ออกไม่ออกเดินลงกลางแล้วพี่
เดินลงกลางมาปล่อยมันปล่อยมัน
ตาวิ่งตาวิ่งคนละที
มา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 เดินมาเดินมา
ตาวิ่งคนละที
ข้างล่างเจอข้างล่างเจอ
อันเตอร์มันเลย
มีวิสาหน่อยมีวิสาหน่อย
กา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 ยืนค้ำมาเกยืนค้ำน่ะตัวหน้า ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาเสกขยับขึ้นมา
ดิสเตปไปแล้ว
โยระวังโดนดิส
พี่แทง
ดิสเตปแล้วสองดิสเตปแล้วสองดิสเตปแล้วสอง
พี่เอาแรงเข้าไป
มองมองมอง
หันมองที่แล้วมองที่แล้วมองที่แล้ว
ไอ้มองมันได้ต่อยอาเคเราเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกล้าล้วงหน่อย
เสร็จแล้ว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 
พี่แทงแรงแล้วดึงออกมา
น่าได้นะมองมอง
แล้วสวนได้ไหม
เข้าเลยมองเข้าเลย
เฮ้ยครัวเราตาย
ไม่มันมันจะขึ้นไปต่อแล้ว
ดิสเตปแล้วดิสเตปแล้วดิสเตปแล้วดิสเตปหมดแล้วดิวีแล้วดิวีแล้ว
มองเราไม่กล้าออกว่ะ
กูเบสแล้วเบสแล้วเบสแล้วไล่เบสอยู่ไอ้เหี้ย
มองหน้า
ขึ้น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 มาเล่นขึ้นมาเล่น
มองที่สองนะมองที่สองนะขึ้นเลยนะขึ้นเลยนะ
ขึ้นมาเล่นขึ้นมาเล่น
มองมันต่อยไม่ออกมาแล้ว
ดอนมาดอนมาขึ้นมาเล่นขึ้นมาเล่นหลับหมดแล้วนะ
มองหมดแล้วมองที่หมดแล้ว
เอาดิเอาดิ
มองเอาตัวนึงกูซับให้แล้วมอง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ปุ้มปัดแล้วปุ้ม
พี่หนาเอาแรงมาตรงนี้หน่อยเอาแรงถอยมันนี้ดิให้มันลอยอยู่งั้น
ไม่ กูปั๊มกูดึงแรงทิ้งอยู่กูแลกแรงแล้วตอง
เอ บี เอ บี หน่อย
กูตายนะ
เอ บี หน่อย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วแล้วต่อแรงให้แรงอยู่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 ต่อยน้องต่อยมองต่อยมองมองขวาขวาต่อย
ไอ้ มันตายอ่ะ
มองขวาต่อยมองขวาต่อย
มีเดโว
ตรงหลักยกขึ้นมาได้ไหมยกสวนขึ้นมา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 บนยกสวนขึ้นมาบนนี่มองอยู่นะมองมองสองตัวหมวกหมีอ่ะไม่ได้ต่อยเลย
เล่นได้ไหม
ไม่ได้
อยู่ได้อยู่
ไม่ได้ว่ะโดนดีอย่างเดียวเลย
มองต้องโดดข้ามไปข้างหลัง
มองหน้า
ถอยตามมา
มองหมีที่อยู่มองหมีที่อยู่มองหมี
เออ
ฮอกกิ้งมี
ได้อยู่มองหมีต่อยอยู่มองหมีต่อยอยู่ที่อยู่
ต่อยต่อยได้สอง
เสร็จหน้า เข้าเข้าสะพานมาเข้าสะพานมาเข้าสะพานมา
มองหลับหลังมองหลับ
เข้าสะพานมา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 
มองมันหลับข้างหลังเร็ว
ต่อยต่อย
เร็วเร็วสักตัวหนึ่งเร็ว
เลยไม่อยู่
โดนสวนเลย
ได้ปะ
มองชมพูมองหมี
หาย
มองหมีตัวนึง
กูยืนบนสู้กับมันตั้งนานไอ้เหี้ยออกหมัดไม่ได้เลย
ผมตายนะ
เฮียหมด
มันไม่ได้ต่อยนะ
ไม่ได้ต่อยมืออย่างเดียวเลยเมื่อกี้
ตกแล้ว
ถอยก็ดิด
เฮีย
หาจังหวะเอาไม่ได้ไงเมื่อกี้
ได้อยู่ป่ะเนี่ยกูลดเอแม่งหมดแล้วนี่
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องเน้นปัดไอ้ไอ้ไอ้ปุ๋ยเมื่อกี้
กูตายแล้ว